ทุกคนเราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะฮะริมปิงค่ะทุกคนจ๋า ห้อยขาเชียงใหม่ริมปิง ทุกคนดูวัดสวยมากทุกคนครับ เป็นวัดชัยมงคลเป็นหนึ่งในห้าวัดที่เป็นนามมงคลที่ทุกคนต้องมานะ วัดชัยมงคลมาไหว้และเป็นสิริมงคลนะฮะแล้วก็มาทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ซึ่งที่นี่เนี่ยไม่ใช่จะมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอย่างเดียวไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวนะฮะจะมีแกงเนี่ยฮะเขาเรียกว่าข้าวซอยด้วยอร่อยมากเนี่ยเพิ่งฟาดหมดไปทุกคนจากต้องถ่ายมาฝากมาอวดให้ชาวโลกรู้นี่คือชาไทยก็อร่อยมากค่ะ อืม หอมมากทุกคน อันนี้ไส้อั่วทุกคน ไส้อั่วนี่แกงฮังเลแกงฮังเลนี่ได้รับอิทธิพลนะฮะมาจากเป็นแนวพม่าใช่ไหม ก็บอกฮันเล่หรือฮันเล่ฮินเล่เนี่ยฮินนี่แปลว่าเนื้อใช่ไหมเล่นี่เหมือนกับเป็นแกงประมาณนี้เป็นแกงที่ใช้เนื้อสัตว์นะฮะทุกคนนี่ใช้หมูฮังเลหมูนะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบเชียงแสนเขาบอกว่าเขาจะใส่ผักไปด้วยใส่มะขงมะเขือใส่เหมือนกับเป็นอะไรเขาเรียกถั่วฝักยาวไปด้วยใช่ไหมเหมือนกับแกงโฮะไหมอะทุกคนมันเหมือนเหมือนกับแกงโฮะไหมคล้ายๆกันไหมถ้าเกิดเป็นแนวใส่ผักไปด้วยมันจะเป็นแบบแกงโฮะซึ่งนั่นก็จะเป็นฮังเลแบบเชียงแสนนะฮะทุกคน แบบแนวสิบสองปันนาจีนอะไรเงี้ยอร่อยมากเลยทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราชิมกับข้าวเหนียวเนาะ จริงๆขออนุญาตนะฮะต้องใช้มือเลยค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราเปิดมาตั้งแต่เด็กโบราณกาลใช่ไหมฮะนี่ค่ะอย่างนี้ได้เลยค่ะทุกคน อืม อร่อยมากทุกคน หอมเครื่องเทศอ่ะ อืม อืม อร่อยมากทุกคน อร่อย อืม อือหืออร่อยมากเลยไม่เหนียวด้วยทุกคนจ๋า อืม เหนือแท้ๆเลยนะเนี่ยอร่อยมาก นะฮะ อืม กินกับผักเครื่องเคียงด้วยทุกคน อร่อยมาก หอมเครื่องเทศค่ะทุกคน เป็นสูตรเฉพาะเลยเนาะ อร่อยทุกคนกินกับข้าวเหนียวค่ะ บางคนใช้ข้าวสวยก็ได้ไม่แปลกนะฮะ อืม คนมากันดูสิ คนเริ่มมาแล้วทุกคน อืมอร่อยมาก แกงฮังเลแท้ๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกแนวหวานๆเค็มๆนะฮะจริงๆดั้งเดิมของพม่าเขาบอกว่าจะมีความเปรี้ยวๆอมหวานด้วยนะทุกคน ฉะนั้นบางคนที่มากินแกงฮังเลเนี่ยต้องเข้าใจในรสชาติด้วยถูกไหมฮะ อืมอร่อยมาก อืม อืมใครจะใช้ส้อมก็ได้นะฮะ มือต้องสะอาดนิดนึงค่ะทุกคน อืม ดูเรือสิทุกคนสามารถข้ามเรือได้เลยทุกคนจ๋า อืม นั่งเรือจากฝั่งนู้นเข้ามาจอดเทียบท่าฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากเห็นไหม เนี่ยแกงก็จะต้องออกมันอย่างเงี้ยทุกคนจ้ะ จะเป็นแนวแบบเหมือนอินเดียมาซาลาประมาณนี้นะฮะ เครื่องแกงของเขาจะมีความเป็นเข้มข้นค่ะ อร่อยมากทุกคน อ่ะป้อนทุกคน อืม อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆทุกคน แกงฮังเลถ้าเป็นแบบไทยใหญ่นี่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะกินกับมะม่วงค่ะ เขาจะมะม่วงจิ้มนะฮะ นะฮะ อืม อร่อยมาก แต่ว่าแกงฮังเลของทางเหนือเนี่ยเขาจะแบบสุดยอดค่ะ ใครมาที่นี่ก็ต้องที่นี่เท่านั้นด้วยนะคะ อืม หอมทุกคน ชมวิวไป กินไปทุกคน อืม หอมเครื่องเทศเครื่องแกงฮังเลของเขาอ่ะ อืม อร่อยทุกคนดูสิเห็นไหม แตกมันเลยค่ะ สุดยอดเลยทุกคน นี่ค่ะผักเคียง กินกับมิ้นท์ดูสิฮะ อืม หอม อร่อยมาก เนี่ยถ้าเกิดใครจะได้บรรยากาศแบบห้อยขาแบบนี้นะฮะทุกคน เห็นไหมฮะ จะมีแบบห้อยขาด้วยทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ กันเองมากๆเลย อ่ะ ทีนี้ไส้อั่วทุกคน สมัยก่อนเนี่ยเขาถนอมอาหารโดยการยัดเข้าไปในไส้ ไส้ก็คือไส้เนี่ยค่ะ เหมือนกับไส้สัตว์ไส้หมูอะไรเงี้ยนะฮะ อั่วก็คือเหมือนกับยัดเข้าไปตรงกลาง ยัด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 เข้าไป ก็เลยออกมาเป็นไส้อั่ว เหมือนไส้อั่วเหมือนกับไส้กรอกเลยนะทุกคน แต่เขาบอกว่าไส้อั่วปกติเนี่ยเขาจะไม่กินกับผักเหมือนไส้กรอกนะ แต่เราเนี่ยเป็นลูกครึ่งไงฮะ พอมีความเป็นอย่างนี้ขึ้นมาก็มีผงมีผักข้างเคียง นะ เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งของชาวล้านนาของชาวไทยใหญ่สมัยก่อนนู้น เดี๋ยวมาชิมกันทุกคน อืม อืม อร่อยมากทุกคน ดูคนมาตลอดเลยนะฮะทุกคน อืม หอมเครื่องเทศมากเลยสุดยอดทุกคน อืม หอมอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะทุกคนจ๋า อืม อืม ดูคนเข้ามาเยอะละ อ่า กินไปชมวิวไปมีความสุขไม่ต้องรีบค่ะทุกคน อืม เครื่องดื่มเราก็สุดยอดมากเลย ชาไทยเข้มข้นมากเลยทุกคนดูแสงลงสวยไหม ข้าวซอยนี่คือแบบ อื้อหือ ตัวแม่เลยค่ะ อร่อยทุกอย่างจริงๆทุกคน อย่าลืมมานะฮะ ตามรอยมาให้ได้นะฮะทุกคน มาไหว้พระนามมงคล มีทั้งวัดลอยเคราะห์ วัดดับภัย วัดหมื่นล้าน วัดดวงดี แล้วก็วัดชัยมงคล ห้าวัดเนี่ยทุกคนต้องมา แล้วก็เห็นไหมเรือเริ่มเคลื่อนแล้วทุกคนเห็นไหมฮะ เขาจะครูซนะฮะ เดินเรือไปชมแม่น้ำปิงค่ะทุกคนจ๋า นะฮะ อร่อยมากทุกคนจ๋า อร่อยมากทุกคน อืม ดูสิ น่าทานมากเลยขนาดแบบ นี่คือแบบมานั่งถึงที่แล้วนะ ยังรู้สึกอยากจะมองไปนานๆอะ เพราะมันอร่อยมากจริงๆทุกคน แล้วมันดูหน้าตาดีอะทุกคนครับ เดี๋ยวฝากไว้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยาวไปนะทุกคนดูสิ นี่ฮะ นะ ห้อยขาทุกคน